ประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญครั้งที่ 3 2567 ครั้งที่ 5 ปีงบประมาณ 2567 วันอังคารที่ 18 มิถุนายน 2567 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรตำบลไม้กลอนอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายวรรณาบุญกลมประธานสภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญรับฟังประเด็นปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่ระเบียบวาระที่ 3 เรื่องสมาชิกสอบถามหน่วยงานหรือผู้เกี่ยวข้อง 3.1 โครงการแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวจากสำนักงานศูนย์เม็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดอำนาจเจริญ 3.2 ปัญหาราคาโคกระบือตกต่ำจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอำนาจเจริญและรับฟังแนวทางแก้ไขปัญหาจากปศุสัตว์อำเภอพนา ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องที่คณะทำงานที่สภาแต่งตั้งหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาแล้วเสร็จ 4.3 เรื่องเพื่อพิจารณา 4.3 1 รับรองผลการสรรหาผู้แทนเกษตรกรระดับหมู่บ้านประจำปีงบประมาณ 2567 สืบเนื่องจากการประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญครั้งที่ 1 2567 ครั้งที่ 3 ปีงบประมาณ 2567 เมื่อวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาผู้แทนเกษตรกรระดับหมู่บ้านประจำปีงบประมาณ 2567 และตามมติที่ประชุมครั้งที่ 2 2567 ครั้งที่ 4 ปีงบประมาณ 2567 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายน 2567 เรื่องติดตามงานที่ประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญมอบหมายและในวันที่ 12 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาคณะกรรมการสรรหาผู้แทนระดับหมู่บ้านประจำปีงบประมาณ 2567 ได้พิจารณารับรองรายชื่อผู้แทนเกษตรกร ระดับหมู่บ้านเรียบร้อยแล้ว 4.3 2 รับรอง ร่าง แผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัดอำนาจเจริญพุทธศักราช 2567 ถึงพุทธศักราช 2570 และร่าง แผนพัฒนาทรัพยากรน้ำจังหวัดอำนาจเจริญสภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญกำหนดจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นการจัดทำร่างแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัดอำนาจเจริญพุทธศักราช 2567 ถึง 2570 และร่างแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมจากเกษตรกรในพื้นที่และภาคีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเมื่อวันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาโดยการรับฟังข้อมูลข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจำนวน 115 คนประกอบด้วย 1 เกษตรกร 2 ผู้แทนองค์กรเกษตรกร 3 ภาคีเครือข่ายภาคเกษตรกรรม 4 สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด 5 หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนและ 6 สถาบันการศึกษา 4.3 3 ข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อพัฒนาศักยภาพการผลิตโคเนื้ออย่างยั่งยืน 4.3 4 แต่งตั้งคณะกรรมการเลือกสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญประเภทผู้แทนเกษตรและแทนตำแหน่งที่ว่างกรณีเลือกตามบัญชีรับเลือกหมดบัญชีกรณีผู้มีสิทธิ์รับเลือกหมดบัญชีข้อ 172 ให้หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดแต่งตั้งคณะกรรมการเลือกสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกรแทนตำแหน่งที่ว่างกรณีที่หมดบัญชี 4.35 ขอความเห็นชอบและอนุมัติให้เปลี่ยนแปลงรายการงบประมาณประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยที่ประชุมมีมติพิจารณาอนุมัติ เห็นชอบและให้สำนักงานดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป